สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูรถอยู่อู่อบอุ่นใจเซอร์วิสครับ คันนี้มาจากอู่ชายใหญ่
ไม่ใช่หัวเดียวนะโดนสองหัวเลย
โอ้นี่ครับ ฝาข้างสไตล์ ดำสามมิตร ดูครับ
โอ้โห
มาตรฐาน
มันอยู่ข้างๆเจ๊
ดูครับรอยเชื่อมสวยๆเลย
กลางอ่ะ
โอ้กระดูกนี้เป็น ใช้เป็นเหล็กพับครับ เข้ารูปสวยงามนี้
มันบอกแกจะกินอะไร
ตัวนี้
ทำทีนี่โอ
ใช้สร้างทางเลย
้
จะแบบเดียว
มาทุกคันเลย
เห็นไหม
ทำดีเลยรับประกันเลย แล้วบอสได้เครื่องแก
อุ้ยเอามาทำอย่างนี้ทั้งทุกคันเลยนะ
นี่ไงครีมแดงๆอยู่ข้างเห็นไหม แม่ อยู่ตรงเอามันอยู่ข้างเจ๊กระบอกเอาข้างๆระหว่างเจ๊กระบอกใช่ไหม
ทรงสวยครับ
ถูกไหมได้ถูกไหม
ดูเก็บรายละเอียดด้านใน โอ้นี่ไง มาหลบอยู่ข้างในครับซุปเปอร์เกรทเสี่ยติน
นาทีเป็นมาแล้ว
นี่ครับ รอยต่อ รอยดัด นี่ครับแทบมองไม่เห็นเลย เนียนๆ ดูครับ เหล็กพื้นนี่ทียิบเลย ใช้เหล็กบีมเลยครับ ใช้เหล็กไอบีมเลยนะทุกคน แน่นอนแน่นอนครับ
อู้นี่ดิ ตรงนี้ก็ผูก
หมดเลย หลังคาก็ผุ มีงานช้างแล้ว ใช่ไหม
งานช้างงานช้าง ยังไม่เสร็จง่ายหรอกมั้งนี่
โอ้เสร็จง่ายเราเป็นอย่างนี้นี่
อุ้ย บนหัวนั้นก็ผุนะ นั่นน่ะ
มันปะยาก
ใช่ไหมครับ
เหล็กมันสนิมกินหมดแล้วเหล็กมันบางหมดแล้วทีนี้เราเชื่อมไปมันไปแบบทั่วเลย
หัวนี้ต้องไล่ปะหมดเลยเนาะ
ครับ งั้นน้ำเข้า ในเรื่องของเรื่องมันผุตรงนั้นแหละทีแรกก็เลยถอด
อืม แล้วกระจกแกต้องเปลี่ยนใหม่ไหมกระจกหน้าน่ะกระจกหน้า
เปลี่ยนใหม่แล้วครับสั่งแล้ว
อ๋อสั่งแล้วบอก
ครับเพราะว่าถอดออกไปว่ามันหลุดออกจากกันเลย
เอออ๋อ
ร้าวเลย
ถอดออกปุ๊บร้าวแรงกว่าเดิมอีก
ครับ
อันนี้แพงยังนี่แซม
นี่
แพงยังวะ
ยังวะ
ฮะ ว่าอย่าว่าแพงแอร์สิ
บ่แม่นดอกบ้า เพลงอหย่าง คุณสายไปคุณ เปียเปีย
โอ้ดู เทอร์โบครับท่านผู้ชม หน่วยซ้ำ นมไม่ห่างเลยครับ
ปะได้กี่วันแล้วเนี่ย
ดูแหนบเปิ ด
นี่เพิ่งเริ่มปะวันนี้เนี่ยเมื่อวานมัวแต่ไล่เคาะให้ชายใหญ่
มันจะไม่ขึ้น
พองานตัวนี้มันถ้าเรามัวแต่มาลื้อกันนี้คันนั้นก็ช่างกันไปไม่ได้
320 ได้นั่นวะนี่
ไม่ยอมสละเวลา วันหนึ่ง
วันหนึ่งเสร็จไหมครับวันหนึ่งนี่
อันนี้นะ
อืม
มันจะสู้ให้เสร็จเลย
นี่อันนี้บอกกระจกเขา
จะสู้ให้เสร็จเลย
ครับ
โอ้นี่นะกระจกเดิมอู้นี่เดี๋ยวมันแตก
เอาอันนี้มั้ง
ตอนแรกมันแตกนิดเดียว
อ๋อ มันแตกข้างใน
อืม
รูปไม่เห็นนะ
ถอดออกปุ๊บลาวไปเลยวะ
มันร้าวนิดเดียวพอถอดปั๊บมันไปทั่วเลย
เอามันจากสั่นวะ สองตัวนี่
ฮะ แม่นบ่สองสั่นเลยบ่
สองตัวนี่
นี่นะ
เนี่ย
เออว่าสองสั่นวะ
แต่นะ
จะออกเขียวๆหน่อยครับ
ไม่มีอ่ะ ดีใจด้วยครับ
กำลังปวดหัว
ปวดหัวอย่างร้ายแรงเลย
ปวดหัวอย่างร้ายแรง
โอ้ยหนัก ถ้าไม่เอาลูกยางออกถ้าไม่ถอดกระจกออกมันก็ไหม้
เออ
ก็ต้องถอดออก
ครับ
พอถอดออกมาปั๊บก็เจอเลยฝั่งนี้
ยาวเลยเนาะ
ยาวดูฝั่งนี้ดูดิ
โอ้เดี๋ยวไปดู
มันเป็นเหมือนกันอย่างนี้เลยปะมันปะได้มันไม่มีที่ล้วงที่จะงัดขึ้นมาได้ต้องปล่อยเกียร์ปล่อยให้ปูเอา
ฝั่งนี้ครับ
เพราะปกติเวลาเหล็กมันเจอความร้อนมันจะยุบตัวลงเนาะ
ครับ
มันต้องงัดขึ้นมาแต่ว่ามันไม่มีที่งัดแหละ
อืม
ก็ได้แค่นี้เลย เจียแล้วก็ปูเอา
เสียติน งานเข้า
ทานข้าวเลย
งานเข้าครับเสียตินหัวผุแล้วครับ
ถอดออกมา เจอ อาญะเลยครับ
อันยะเลย
เต็มอาญะเลย
ข้างบนนี่เอายังไง
ข้างบนหัวก็ผูกบอก
โอ้แข็งแรงน่าดูเลยครับ
ไอ้ที่เห็นช้ำๆเนี่ยคือสนิมมันกินสีล่าง ที่เห็นช้ำๆอยู่ ข้างใน
รถนี้มันจะนานแล้วเนาะ
นานเลยว่ามันไปอยู่ตรงไหนทำไม ตรงนี้มันกินเยอะแท้
เนาะ เหมือนอยู่แถวทะเลอ่ะ
เนาะ
นี่มันกิน
ตู้ข้างใน
ใช่
ไม่มีที่ดีที่แรกก็คิดว่าเขาเชื่อมเป็นควันที่เขาเชื่อมที่ไหนได้ เป็นเนื้อมะเร็งร้ายนี่
เนื้องอก
ไม่เร่งร้ายมีเรื่องงอก แล้วก็ ดูดีสวย ถ้าไม่ถอดก็ไม่รู้เนาะ ถ้าไม่ถอดก็ไม่รู้เลย
ตอนนี้มองข้ามไปก่อน
หนา เป๊กเลยครับ
ดูตอนจบ
ก็เลย
ด้วยคนไหนดี ว่าคนปลาผู้นี่ปวดหัวเลยด้วยครับ
ปลาปูปวดหัวเลย
โอ้ ตัวนี้หนานะครับเนี่ย
พักนี้งานเข้าเยอะๆเลยเนาะ
หนาหนาหนา
งานเข้าเยอะมากเลย
ดูเมื่อวานนี้ลูกค้าจากปีกแล้ว8
ทำไม่ทันเลย
ริ้วอ่ะโทรมา
แต่แปดริ้ว
ของเขาตัวมีชายใหญ่ จะเอามาวันสองวันเนี่ยงานก็ ทำไม่ทันเลยที
ทำไม่ทันแล้ว
เอาไม่ทันแล้ว
งานเบรกไว้เยอะ <laughs> เบรกไว้ก่อน
หกล้อคันนี้ก็เริ่มทำหน้าบูดใส่แล้วเนี่ยหัวลายลายเลย
โอ้ยนี่ก็จะเอามาทำสีเหมือนกัน
ครับ
สีทองคำ
เริ่มทำหน้าบูดใส่อูแล้ว
โอ้โห
เจ้าของอูก็
ช่างเร่งมือให้ผมน้อยเร่งให้ผมน้อย
เจ้าของอูก็ผมจะงอกบนหัวแล้วครับ ผมจะงอกบนหัวแล้ว
คนนั้นมาก็เร่งคนนี้มาก็เร่ง
ใช่อันนี้ก็เอาแล้วดิโจทย์นานแล้วดิ
นี่ครับขยับขยายออกไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ยให้มันรวยเหมือนที่พี่เซมว่านั่นแหละ
นี่ครับรวยปุ๊บมุงนี่เลยเนาะมุงหมดนี่เลยเนาะ
ครับว่างั้นเลยนี่
ผมว่าถ้ามุงได้นี่ มาตรฐาน
นั่นแหละเอาแบบไม่มีเสากลางเลย
เนาะ เนาะเอาแบบเป็นโดมเลยเนาะ
ดูเลย
เป็นโดมใหญ่เลยเป็นนู่นเลย
อันนี้
รวยๆเลยครับจะได้ทำ
ครับ
งวดนี้เลยเนาะ
โอ้ สาธุ
นี่ครับ
นี่แผงแอร์เขาอยู่นี่เข้าไปตูหมัวสัวเลย
ว่าหนังมันคืออย่างวะ
อันนั้นมันคือแผงอหย่างวะ
ยัง
ไอ้เพลงทางนู้นเลย มันมีเพลงน้อยๆน่ะ
อันนี้เอแน่นอนตัวนี้
ใช่อันนี้เอง แต่ทางนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงอะไร
นี่เอแน่
ใหญ่มากเลยครับ
นี่ไหนช่าง
โอ้ยเป็นจังไรแน่ล่ะไม่เป็นไงอ่ะ
ว้า ว
ไม่ฮักบัว
ไอ้เกือบฮัก โอ้มันเป็นแผงพวกนั่นแหละพวกไฮโดรลิกพวกอะไร
ระบายความร้อนเนาะ
ระบายความร้อน ยิ่ง นี่ โกงมัน ไปพี่แซงข้าง
อะไรครับผม เห็นช่างกินได้ผมก็ดีใจแล้ว
นี่ครับกระจกเดิม สองชั้น
ข้าง
กระจกสองชั้น
แต่มือหนึ่ง
นะครับ เบิ่งพี่น้อง รูปหาพอครับห้อยแตก
นี่คือ
ว่ามันแตกอยู่ข้างใน นี่เห็นแต่มองนี้นะครับ
เก่าเข้าไป
นี่รูปไม่เจอรอยนะไม่สะดุดมือเลยครับ
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ก่อน
โอ้ในท่อเนี่ย เสียตินต้องจัดหม้อแล้ว เอาท่ออยู่ใส่เลยโอ้พี่ นี่ครับ นี่โอ้ยนี่ปลายท่ออยู่ตรงนี้ ยังไม่ ใส่ท่อนะครับต้องทำสีเสร็จต้อง น่าจะเสียตินน่าจะเอาไปอู่ช่างเจนะเนี่ย นี่ไอตัวอะไรนะช็อปเบรกยังอยู่เลยครับ แต่น่าจะแมปปลดแล้ว นะครับ ถ้ายังไม่ปลดก็ จะมีสายไฟอยู่กับท่อพักอีก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืม ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ให้ผมไปครับยุ่ใส่ ให้ผมไปครับยุ่ใส่
โอ้ต่ำอีกแล้วเว้ยไม่นี่ไหม
ซื้อกาแฟแต่เอาพลอยเอาอ่านสปอนเซอร์ให้
เจอกันคลิปหน้าครับผม
เชียงใหม่เนาะ
ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ไม่ ต้องพักหนึ่งเลยเหรอ